ประเทศที่หนี้เยอะๆไปกู้หนี้เข้ามา แล้วเอามาแจกเนี่ยมันจะทำให้ค่าเงินอ่อนกำลังซื้อของคนในประเทศและของประเทศเองจะตกต่ำจะกู้มาก็แล้วแต่เงินที่หาได้ก็แล้วแต่ต้องเอามาใช้อย่างมีประสิทธิภาพมีผลิตผลที่ออกมาเอามาแจกเนี่ยมัน มีแต่พังกับพังให้ท่านรองนายกสุพัฒนพงศ์ กับรัฐมนตรีคลังท่านอาคมเอาไปอ่านเถอะ ก่อนเข้าเรื่องก็อยากแนะนำอีกอย่างหนึ่ง คือผมไปเจอหนังสือเล่มนี้มาครับ หนังสือเล่มนี้มา แต่งโดย เลดาริโอเนี่ยนะครับ The Changing World Order คือหมายความว่า มันระเบียบ โลกเนี่ยถูกจัดใหม่ นะครับแล้วก็ เรามันเหตุการณ์มันเกิดเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากบางประเทศก็สำเร็จบางประเทศก็ล้มเหลว เขาก็เลยเขียนถึงเรื่องโดยการไปศึกษาเรื่องราวในอดีต มาจนถึงปัจจุบันว่าความล้มเหลวหรือความสำเร็จการพังงาดเข้าสู่เป็นมหาอำนาจของแต่ละประเทศเป็นยังไง อันหนึ่งที่เขาเตือนไว้ว่า เขียนดีมากนะครับเพราะว่าเขาเป็นนักการเงิน เขาบอกวันนี้ โลกเนี่ยหนี้เยอะขึ้นมากในหลายประเทศ แต่ดอกเบี้ยต่ำมาก นะครับเปิดโอกาสให้แต่ละประเทศพิมพ์แบงก์ ซึ่งอันเนี้ย มันเป็นทำให้เงินมันอ่อนแอลง เขาก็บอกว่าประเทศที่หนี้เยอะๆไปกู้หนี้เข้ามาแล้วเอามาแจกเนี่ย อันตราย มันจะทำให้ค่าเงินอ่อนกำลังซื้อของคนในประเทศและของประเทศเองจะตกต่ำและในที่สุดจะพัง นะครับเพราะนั้นเขาบอกว่าเงินจะกู้มาก็แล้วแต่เงินที่หาได้ก็แล้วแต่ต้องเอามาใช้อย่างมี productive ก็คือ มีประสิทธิภาพมีผลิตผลที่ออกมาไม่ใช่เอามาแจก เอามาแจกเนี่ยมันทำให้ มีแต่พังกับพัง ผมก็เลยอยากแนะนำหนังสือเล่มนี้พิเศษเลย ให้ท่านรองนายกสุพัฒนพงศ์ กับรัฐมนตรีคลังท่านอาคมเอาไปอ่านเถอะ ผมว่า แล้วเขาหนังสือนี้อ่านได้เร็วนะเพราะเขาไฮไลท์อ่านเฉพาะไฮไลท์เร็วๆเร็วๆได้เลยอ่านไม่ยากไม่ใช้เวลานานเท่าไหร่ จะช่วยทำให้เราเข้าใจไม่งั้นจะติดอยู่ในพาราไดม์เก่าๆ ที่วางไว้ตอนสมัย รองนายกสมคิดอยู่
โอ้
ซ
แสดึงว่ามีการบ้านนะพี่ด้วงพี่ด้วง
่งท่านอาคม
ครับ
คิดว่าคุณสุพัฒนพงศ์คุณอาคมจะอ่านไหมฮะเนี่ย
แกจะอ่านเหรอฮะ
ผมอยากให้อ่านนะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่านเร็วๆฮะมันมีหนังสือเนี่ยมันเป็นไฮไลท์มันมีเส้นดำมันมีตัวหนังสือ ตัวใหญ่ๆอ่ะอยู่หลาย อยู่เป็นหน้าๆที่อ่านตรงนั้นจะไวขึ้นแล้วก็จะเข้าใจมากขึ้นนั้นผมคิดว่า
ครับ
และใครที่จะมาเป็นรัฐมนตรีคลัง สมัยหน้าของพรรคเพื่อไทยก็ควรจะอ่าน นะฮะ
เดี๋ยวทางกลุ่มแคร์จะไป
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ